สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Chaby Baby Channel เย้เป็น EP แรกเลยนะคะที่ได้มา cast เกมนะคะ เป็นเกมน่ารักน่ารักนะคะ ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กกำลังมาด้วยนะคะ ชื่อเกม Inzoi นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ชาบูก็เล่นแต่เกมยิงนะคะ แต่วันนี้เราจะมาลองเปิดนะคะ เปิดประสบการณ์นะคะ ในการเล่นเกมน่ารักน่ารักนะคะ คล้ายๆมีความคล้าย The Sims อยู่นะคะ ซึ่งเปิดตัวราคาที่ไทยนะคะ 1,149 บาทนะคะ ใน Steam ในวันที่ 28 นี้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ลองเล่นนะคะ เอามาลองเล่นดูก่อนนะคะ เป็นตัว demo นะคะ ซึ่งถ้าใครชอบนะคะ ก็ไปซื้อตามไปซื้อตัวจริงได้เลยนะคะ ในราคา ถ้าพูดตรงๆนะคะ ก็แอบแรงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกมเขาดีนะคะ คุ้มค่าเราก็ควรซื้อเก็บไว้นะคะ ไปค่ะ เอาอะไรก่อนดีอะ เพศหญิงก่อนเลย เพศหญิงก่อน แมนมากนะคะ เดี๋ยวนะ เอาซัก ผู้ใหญ่ เราต้องเป็นผู้ใหญ่ เราต้องดูแลตัวเองได้ โอ้ ลองดู ขอ เราเป็นสาว อ้าว นี่ เราเป็นสาว เกมเมอร์นะคะ เราก็ต้องแต่งตัวเกมเมอร์ เกมเมอร์นิดนึงนะคะ ดูจากชุดอะไรที่เขาให้มานะคะ ส่วนตรงนี้ โห มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกสีตรงนี้ได้ด้วย ยังไงดี นี่ไปเลย ว้าว เซ็กซี่จังเลย อุ้ย อันนี้สวยจังเลยอะ เอาตัวนี้ดีกว่า เป็นคนชอบสีแบบเข้มๆหน่อย อันนี้แปด อันนี้ได้อยู่นะ อันนี้ได้อยู่นะคะท่านผู้ชม วิ อันนี้ดูดี แต่ไม่เอาดีกว่า ดำเลยไหม โอ้ เลิศ ดำเลย กางเกง ตัวไหนที่แสดงถึงเกมเมอร์ อุ้ย อันนี้เหมือนนักเต้นนะ <laughs> กระโปรงสั้นไหม อุ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักเลย สีขาว เข้ากับหน้า แต่จริงๆไม่ใช่คนแต่งตัวแบบนี้นะ <laughs> จริงๆไม่ใช่คนแต่งตัวแบบนี้เนาะ เดี๋ยวนะ ลองก่อน ลองก่อน ถุงเท้าไม่ใส่ได้ปะ ไม่ใส่แปลกเลยทีนี้เอง อันนี้ก็จะเป็นสาวญี่ปุ่น ใช่ไหม หรือว่าเราควรแต่งตัวที่เป็นตัวเรา แสดงถึงความเป็นตัวเรา ดีไหม โอเคอยู่นะ วิอันนี้ดี อันนี้แหละ รูปแมวด้วย แต่ว่า สี เป็นสีได้ไหม วิอันนี้โอเควิอันนี้ดี สีไหนทำให้ ผิวพรรณผุดผ่องวิเหลืองก็สวยนะ อันนี้ดูอึมครึมไหม ชมพูดีกว่า โอเค โอเคอยู่นะ แล้วก็อันนี้ชุดได้แล้ว ต่อไป ต่อไป อ๋อ เขามีแบบ อันนี้คือ เมื่อกี้นี่น่าจะ <laughs> ภาษาเกาหลีเพียเลย เอาแบบตามความรู้ที่เคยเล่น The Sims เลยนะ อันนี้น่าจะเป็นชุดที่ใส่ปกติ อันนี้น่าจะชุดไปทำงาน อันนี้เหรอ อันนี้เหมือนนักเรียนเลยเนี่ย เฮ้ย อันนี้ล่ะเฮ้ยอันนี้ได้นะ อันนี้ได้ สีได้เลย หน้าเอาดีนะ สวยมากเลยอะ ชอบความแบบ มีรอยตีนกานิดๆด้วยนะ เออ ทำไปเล่น เอาตัวจริงเลยนะ ตัวจริงผม เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> ผม เนี่ยนี่ ผมประมาณนี้ ตัวจริงผมประมาณนี้อะฮะ แล้วก็ โอ้เขามีให้เลือกหลายแบบ อันนี้ไม่ใช่ เป็นคนผมตรง อันนี้น่ารักนะ แบบสาวเกาหลีแบบ ฉบับของแท้เลย ชอบอันนี้ ว้าว อันนี้แหละ เสร็จปุ๊บ อ๋อเขามีบอกว่าผมสั้นผมยาว ผม ปะบ่านะคะ ตามที่ชอบ อันนี้สีผิว อันนี้ละกัน น่าจะใกล้เคียงตัวตนสุดละ อันนี้ พวก กะหรอหรือว่าไง ร่องรอย เราจะมีทำไม อันนี้ความ ผอมของใบหน้า เดี๋ยวขอปรับเปลี่ยนหน้านิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า ไม่ค่อยเหมือนตัวจริงเท่าไหร่ อันนี้คือเราสามารถ โอ้อย่างนี้ได้เลย โอเค จมูกแบบ ว้าว เอาโด่งอีกนิดได้ไหม อันนี้จมูกเด่น ปีกเก็บหน่อย อุ๊ย อันนี้เกินตัวจริงอะ ไม่เหมือนตัวจริงแล้ว แต่ปากนี่ข้างบนนี้จะเล็กนิดนึงอะเก็บหน่อย เออ ไงต่อตาจะโตกว่านี้ ทำไง โอเค เฉียวนิดนึง โอเค โอ้ย อันนี้เหมือนคน อันนี้ไฮไลท์ด้วยนะ มีไฮไลท์ด้วยนะ ปัดแก้มสักนิดนึง เป็นคนชอบปัดแบบวาย พี่ พี่ ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่นะ เอาแถวนี้ละกันเนาะ แต่แบบว่า สีที่เขาให้มา ดีอยู่แล้วมั้ง ดีอยู่แล้วก็ได้อะ ต่อไป ทาตาสักนิดนึง อันนี้คือมีอาย กลิ่นอายไลเนอร์ด้วยเป็นไง อุ้ย อันนี้ dolly eye หรือว่า อะไรใหญ่ขนาดนั้น อุ้ย อันนี้ละ ไม่เรื่องมากละ อันนี้อายสักนิดนึง ลิป โตอินต้องมาหรือเปล่า โตอิน อุ้ย อันนี้สายฝอ อันนี้เนี่ยโตอิน ยิงสีนี้ก็โอเคนะ ไม่เรื่องมาก มาเลือก หุ่นกันดีกว่า ขอแบบ กล้ามเนื้อสักนิดนึงได้ไหม โอ้โห อันนี้นักกล้ามนะ นี่กล้ามเนื้อสักนิดนึง จริงๆตัวใหญ่อยู่นะ โอเค มันเป็นโลกของ มันโลกของ จินตนาการนะเนาะ อยากใส่ต่างหู ใส่สร้อย อันนี้เหมือนสร้อยพระเลยอะ อันนี้เลดเงินเหรอ อันนี้ก็ได้แต่ว่าอยากได้สีเงินอะ โอเค อ๋อ ข้างในเป็นจุดสีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ เอาสีเงิน นี่ ต่อไปต่างหู มินิมอล มินิมอล อันนี้ เอาดีนี้ก็สวยนะ ว้าว ตรงนี้แหละ เล็บ อันนี้เข้ากับชุดเลยนะ เออ เข้ากับชุดอยู่นะ อุ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ลายน้องแมวอีกแหละ ถูกใจ สีพื้น อุ้ย เอานี้อ่ะ น้องแมว เอานี้เลย นี่ เอาที่เขาเลือกให้ด้วย ขี้เกียจเลือกเอง นี่ ไม่เอา โอเค สวย เนี่ยแหละ คือจะแคปหน้าเนี่ยเราไปให้หมอเลยได้ไหม <laughs> เอา หนูเอาเล็บนี้ค่ะ หนูเอาเล็บนี้เลย ไปค่ะ ยาฮู ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ จะไปลองดูนะคะว่า ในการสร้างบ้านจะเป็นไง แต่ เขาให้เราแค่ลองสร้างตัวละครแค่นั้นเนาะ เหมือนเขาอยากให้เราดูระบบอะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้ <laughs> เจ๊ใครอะเจ๊เป็นใครอะเนี่ย เจ๊เป็นใครคะ หนูไม่ได้เลือกเจ๊มานะ เออ อะเราลองดูในบ้านก่อนนะคะว่าเป็นลักษณะไหน แต่เอาถ้าเอาจากที่มองตรงนี้เลยนะ เขาเก็บรายละเอียดดีนะ มองจากข้างนอกเข้าไป เห็นว่าในบ้านมีอะไรบ้าง อันนี้เหมือนแบบ สไตล์บ้านคนเกาหลีเลยอะ เออ โอเคอยู่นะ คิดว่าถ้าวันที่ 28 เนี่ยออกเนี่ยซื้อแน่นอน แต่ว่าแคะกระปุกก่อน <laughs> เราเล่นซื้อนะคะ โอเคเลยนะ โอเค จากที่ได้เล่นนะคะ ได้ลองดูตัวละคร ได้ลองดู รูปแบบบ้านนะคะ ก็ เอาตรงๆคือชอบเกมสไตล์นี้ เกมที่ดูดพลังชีวิต เกมที่แบบใช้เวลาเยอะๆอะไรเงี้ย คิดว่าเดี๋ยวจะซื้อนะคะ แล้วก็ ถ้าใคร อยากจะเห็นแนวการสร้างบ้านนะคะ ของชาบูเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ เอาไว้เจอกันในตัวเกมที่มาตัวเกมจริงๆเนาะ ตัวเต็มจริงๆ แล้วเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจแล้วก็ทุกท่านที่ให้โอกาสในการดูคลิปนี้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย